ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Showcase แล้ววันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นเด็กวิทยาลัยการบินการท่องเที่ยวและการบริการ ที่ทั้งสวยทั้งน่ารัก และมากไปด้วยความสามารถ น้องๆ คนไหนที่ยังลังเลหรือสนใจ สาขาการจัดการความปลอดภัยการบิน บอกเลยว่าห้ามพลาดถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย
ชื่อพิมพ์นะคะ พิมพ์นิชารัตนารุ่งกิจนะคะ ตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 1 ค่ะ สาขาการจัดการความปลอดภัยการบิน มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ จริงๆ แล้วหนูก็ชื่นชอบในอุตสาหกรรมการบินอยู่แล้วนะคะ ก็เลยเหมือนมองหาสถาบันดีๆอะค่ะ ก็มาเจอกับ SPU ค่ะ เป็นที่เดียวเลยที่มีสาขาการจัดการความปลอดภัยการบินนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือได้เรียนกับตัวจริงประสบการณ์จริงด้วย ตอนนี้ก็กำลังเรียนเกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานการบินค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของพวกอุตสาหกรรมการบินต่างๆนะคะ เรียนเกี่ยวกับฟิสิกส์พลศาสตร์เล็กน้อยค่ะ เป็นขั้นพื้นฐาน รู้สึกว่าชอบฟิสิกส์มากเลยค่ะ จริงๆ มันก็เป็นเหตุผลให้เรียนการบินด้วยค่ะ พิธีประดับบ่านะคะ ก็คือการที่เหมือนแต่ละปีอะค่ะ มันจะเป็นเหมือนการเลื่อนขั้น ประสบการณ์ก็จะมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละปี มันจะเป็นเหมือนความภาคภูมิใจเล็กๆน้อยๆอะค่ะ เหมือนเราก็ก้าวบันไดขึ้นทีละขั้นทีละขั้น มีนะคะก็นี่เลยค่ะแบบที่ใส่อยู่ แล้วก็บังคับแต่งวันไหนก็วันอังคารค่ะ แล้วก็วันพฤหัสนะคะ วันอื่นๆก็จะเป็นในชุดของนักศึกษาปกติได้เลยค่ะ ก็จะเป็นการควบคุมจราจรทางอากาศนะคะ หรือ Air Traffic Control ค่ะ ก็ไม่ได้แตกต่างมากนะคะ ตอนที่เรียนมัธยมเนี่ยเราก็จะเหมือนได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคุณครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเราโตขึ้นเราจะได้รับแบบนั้นอีกไหมอะด้วยความที่เรารู้สึกว่ามันมีกำแพงระหว่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาเรียนจริงๆแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ห่างกันเลย มันแบบอาจารย์ก็คือยังใส่ใจและอ่อนโยนแล้วคือแบบดีมาก ก็ทำให้รู้สึกว่าไม่มีการปรับตัวที่ยากเลยในการแบบเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัย ถ้าอยากจะบอกนะคะว่าเรียนไม่ยากนะคะ เด็กผู้หญิงก็เรียนได้นะคะ มีอาจารย์ support หนุนนำดีเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะได้เรียนกับตัวจริงประสบการณ์จริงนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ พื้นฐานเนี่ยเราทางมหาวิทยาลัยเนี่ยปูให้อย่างดีแน่นอนค่ะ แล้วมาเป็นครอบครัวเด็กวอการบินด้วยกันนะคะ เป็น IG นะคะ pim_ninicha ค่ะ แล้วก็หรือเป็น TikTok ก็จะมี QIM นะคะ NINICHA ค่ะ